ที่ได้ทักเข้าไปในเพจรอบนี้เนี่ยที่ใส่ไปแล้วเกิดปัญหาหยังขึ้น
มันยังบ่ไหลนะเลยอยากถามว่ามันก็ครบเดือนหนึ่งแล้วเดือนก็กลัวแล้วมาเปิดแล้วเนาะ แต่ว่า ผู้ผัวกรีดแล้วว่ามันก็สิออกแน่ มันก็ออกแบบว่ามันดีกว่าเก่านะ
แต่ก่อนเป็นจั่งใด
มันก็บ่มีเลยแหละ
แต่ก่อนบ่มีเลยนะครับแต่ตอนนี้มาแล้ว
ก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่ามัน แต่ก่อนบ่มีเด้
อันนี้3 มีดกรีดซ้ำนี่
จ้า บ่
พอคืนหอดกันดอกรอกันให้มานี่
<laughs> อยากเห็นหน้าพ่อหมอเฒ่าปานใดนะ
โอ้ ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกะพบกันกับพ่อหมอเกษตรมื้อนี้พ่อหมอเกษตรได้ลงมาติดตามเกษตรกรที่สั่งสินค้าเข้าไปในเพจแล้วบอกว่าบ่เห็นผลว่าซั่นเฮาจะมาเบิ่งกันว่าคำที่ว่าบ่เห็นผลเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบใดนะครับมันออกหน่อยออกหลายออกหรือว่ามันยังบ่ออกเลยจังซี่นะครับเฮาจะไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดไปเบิ่งสาเหตุกัน มา ขออนุญาตคุณแม่ซื้อหยังอยู่บ้านใดอำเภอใดจังหวัดใดครับ
ซื้อกรชัดศรีโดมจ้ะอยู่บ้านเสียมตำบลหัวดอนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลจ้ะ
ครับผมสั่งสินค้าไปในเพจนะสั่งมาจากกระสอบ
เอามาจากกระสอบเนาะบ้านลืม
สั่งสามเห็นว่ามาสั่งสามเป็นบ่
สามสอบ
สั่งสามแต่ได้ใส่สองเขาเจ้าซื้อต่ออีกสอบหนึ่ง
จ้ะ
โอ้จะเป็นในหนาขายต่อกัน
บ่เพิ่นนั่นไต12ต้นเพิ่นก็เลยว่าให้กูไปลองใส่น้ำแน่นะบ้านนี้ก็เลยว่าถ้ามันดีงวดหน้าสิสร้างน้ำกัน
เออ
แต่ว่าต้นฝนเสียมันใส่อีกอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เอาผ้าปิดดังไม้ข่อยน้ำเด้อ ออกอากาศอยู่
เป็นไง ที่ได้ทักเข้าไปในเพจรอบนี้เนี่ยที่ใส่ไปแล้วเกิดปัญหาหยังขึ้น
มันยังบ่ไหลนะเลยอยากถามว่ามันก็ครบเดือนหนึ่งแล้วเดือนก็กลัวแล้วมาเปิดแล้วเนาะ แต่ว่า ผู้ผัวกรีดแล้วว่ามันก็สิออกแน่ มันก็ออกแบบว่ามันดีกว่าเก่านะมันดีกว่าเก่า
มันเริ่มออกแล้วว่าสั่นเถาะ
จ้าเพราะว่ายางนี่เปิดอาทิตย์นึงนี่จังสิฮู้จักว่าออกเด้
แม่น
ทุกต้นเปิดน้ำไม่ก็ตาม
พอหมอมามันออกบัดนี้แม่นบ่ เป็นขึ้นฮอดกันบ่เนาะ
แล้วว่าฝังยา
ไปเขาจะไปเบิ่งต้นที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับไปเบิ่งกันอยู่หม่องใดครับอยู่หม่องใด มาเบิ่งนะครับนี่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้แม่นบ่
ตัวนี้เปลือกมันบ่ดี
เออเปลือกมันบ่ดีไปเบิ่งต้นพุ่น
คือบ่เป็นหยังครับคือมันสร้างขึ้นมาใหม่อยู่นะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้ามันสั่นตัวนี้มันบ่ทันได้หนาเต็มที่เฮาพักไว้ก่อนก็ได้บ่เป็นหยังนะครับตัวนี้เฮาเบิ่งก่อนนะครับหรือว่า ถ้าพวกนี้มันสร้างขึ้นมาแล้วนี่ อันนี้ให้มันแตกเองถ้าเฮาแกะคือตามที่ผมว่าแหละไอ้ตัวนั้นมันสิแตกออกมานำจังซี่นะนี่มันแน่นบ่ ถ้าเจ้าเอามีดเอาหยังก็เถาะมันก็สิทำลายเปลือกมันอีกจังซี่ นะครับแต่ว่ามันออกแม่นบ่นี่
ออก
แต่ก่อนเป็นจังได
มันก็บ่มีเลย
แต่ก่อนบ่มีเลยนะครับ แต่ตอนนี้มาแล้ว
มันเริ่มมีแล้ว
มันเริ่มมาเนาะ
ก็ ถือว่าดีก็ ถือว่าดี ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่ามัน แต่ก่อนบ่มีเด้
แต่กี้ได้ทอเหรียญ10ก็ว่าดีแล้วเด้นี่
แต่ทุกมื้อนี้เด้ซั่น
ก็สิเลยเหรียญ10ตัวนี้
เหรียญพันแล้วตัวนี้ ไปเบิ่งที่ว่าต้นอันนี้เราก็กรีดอยู่นะครับ มาเบิ่ง ว้าว นี่บ่
จ้ะเนี่ยนี่ถือว่าออกแล้วเด้นี่ต้นนี่เพราะว่ามื้อเช้าหยอดน้ำกรดบ่เปลี่ยนถ้วย
จักมีดนี่
สามคือกัน
เอ้าสามมีดมันคือหน่อยแท้
เอ้าบ่กินหลาย
กินบ่กินหลาย
บ่กินหลาย
อันนี้สามมีดกรีดซ้ำนี่
จ้ะ บางคนเขาเจ้าถามมาเป็นคือเปิดหน้าแคบหน้ากว้างก็มีค่าทอหน้าแคบคือ
นี่แหละเกษตรกรที่เข้าใจว่า สั้นยาวได้ทอกันไม่ได้ต่างกันปานใด
แม่น
เปลืองนาซื่อๆมาเปลืองเหย้า
แม่นเขาบ่ได้กินหลายเขาบ่ได้กินหลายเทื่อ
เป็นครับถ้างัดมันสิติดแม่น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 ผมที่ผมว่าน่ะถ้างัดมันสิเป็นตัวนี้ขึ้นมา นะครับเราไปดูใส่ละต้นไหนอีกมา พอคืนฮอดกันดอกรอกันให้มานี่
อยากเห็นหน้าพ่อหมอเฒ่าปานใดนะ
โอ้ แต่อันนี้กี่โดนไป นาทีหลายก็ตัวนั้น
เปิดตัวนี้มันก็สามมีดคือกันแต่ว่า
ก็เปิดมาก่อนหน้านี้
เปิดมาก่อนแล้ว
ได้ขายจักรอบแล้วตัวนี้
สองรอบสามรอบแล้วละ
สองรอบสามรอบแล้ว
จ้ะ
จากที่บ้านเขาปล่อยถิ่มซื่อๆเป็นบ่
จ้ะ
ปล่อยถิ่มมาโดนบ่
โอ้ย บ่2 ปี 3 ปีแล้วบ่ ว่ามันบ่ออกก็บ่อยากกรีดมันนะ
นี่นะครับเปลือก
เลยว่าเอาไป
มันเริ่มลื่นแล้ว
เพราะว่าถ้ามันมีมาจังสี่มันดีใจแล้ว นอกจากว่าเปิดแล้วมันน้ำใส
อันน้ำเลี้ยง ถ้าเปิดแล้วน้ำเลี้ยงเนี่ยยังบ่ตัวไหนเป็นบ่ แต่ก่อนหน้านี้นี่ผมถามก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ต้นที่ว่ามาเฮ็ดนี่เขาดึงหาเนี่ยมันบ่มีเลยติ
ยางหน้าตายมันสิเป็นจังซี่ไปเลย
ครับ
กรีดลงไปเลิกทำได้มันก็สิเป็นจังซี่
มันสิเป็นเปลือกแห้งอ๋อ
มันสิบ่มีน้ำยางโผล่มาแบบนี้เลย
มันสิเป็นแบบนี้คือมันแห้งไปเลยแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ก็คือเดี๋ยวของพ่อหมอมาใส่เนาะ
จ้ะ
จักเดือนแล้วก็
ก็สิเดือนกว่าแล้วล่ะเพราะว่า
จะใส่มานี่
ได้เงิน3รอบแล้วล่ะวะเป็นพูดถึงเงินบ่
จ้ะ
ไปเบิ่งอีกนะครับนี่คือ3มีดนะครับก็คือจะปกติแล้วเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่ง
แต่ว่ามันก็อันนี้อยู่ดอกมันก็ไข่อยู่ดอก
มายับลิ้นมันลงอีกเนี่ยมีดที่ตำลิ้นมัน
แต่ส่วนนี้บ่ได้ป้ายยาเนาะ
บ่ โอเค เบิ่งใบมันหูจักโลดถ้าผู้ใดป้ายยา
แม่น
ต้นยางมันส้ม
ใบมันที่รีบสิน้อย
จ้ะ
นี่นะครับ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มันออกก็ถือว่า
มันไล่มีดอยู่นี่
กปหตททนั่นสั่นเกิดปัญหาแก้ทันทีนะ <laughs> นี่นะครับใครมีปัญหานี่ที่เอาไปใส่แล้ว ก็โทรมาเลยพ่อหมอพร้อมลงพื้นที่พร้อมไปเบิ่งให้นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามามื้อนี้ก็เราบอกว่ามันออกแล้วก่อนหน้านี้เราบอกว่ามันหน่อยว่าซั่นเอาสิใจฮ้อนปานนั้นติแม่ <laughs> ก็ต้องใจเย็นๆแม่นบ่ มันเริ่มออกแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเอาจังซี่ซะเฮาเบิ่งซะมันนี่ก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ ปกติก่อนหน้านี้ว่าจังใดก็ครับต้นพวกนี้ที่เฮ็ดเนี่ยมันออกมันมีน้ำยางเห็นบ่มันซึมมันหยังบ่
บ่มีหยัง
มันเป็นน้ำใส
มันเป็นน้ำเลี้ยง
ครับมันบ่เป็นสีอย่างสีมันสิเป็นใสไปเลย
ครับผมแล้ววันนี้เห็นแบบนี้แล้วนี่ได้2เดือนแล้วเนาะ2เดือนแล้วนะถือว่าใส่2เดือนแล้วนะครับก็ตั้งแต่ปลายฝนมาก็2เดือนแล้วเห็นได้ซ้ำนี่นะคิดว่าจังไดครับตอนนี้ความรู้สึก
ก็คิดว่ามันดีอยู่เพราะว่า
ดีเพราะมันบ่ได้
เพราะว่ามันเพิ่งใส่
คิดเบิ่งว่าถ้าย่างขามเอาข้ามไป 3-4 ต้นกรีดเทื่อนึง 3-4 ต้นกรีดมันก็บ่นี่เนาะ
มันก็เสียเวลา
เสียเวลา
เมื่อยพร้อมเสียดายพร้อมคิดว่าจะเอามาใส่บ่ครับต้นพวกนี้เป็นจังซี่
ผมเสียวมาใส่อีกยังว่าผมสิสั่งมาใส่อีก
เพราะว่าเห็นแล้วมันว่าที่เฮ็ดมา
เห็นแล้วครับ
นะครับอาหารมาทางนี้นะครับบัดนี้แม่มาพี่ มามื้อนี้แล้วเนาะมีทีมงานลงมามีพ่อหมอลงมาติดตามจังซี่คิดว่าจังไดแม่มันจะโอเคบ่
มันก็โอเคอยู่เด้พอสิสั่งเอาอีกอยู่
ผมก็สิไข่เนาะ
สิสั่งเอาอีกอยู่แม่นบ่
สิใส่ต้นอีกอยู่
ครับ
ใส่เหมือนสวนบ่บัดนี้จ้ะลืมเด้มันมีคลิปได้ใส่เหมือนสวนว่าซั่น
ใส่ต้นสวนอีกสิมาผสมเคมีเอา
ก็คือพูดถึงตัวนี้นะครับในการผสมก็คือตามที่ผมบอกไว้ว่าใส่ของพ่อหมอเนี่ยกิโลครึ่งบวกเคมีเข้าไปครึ่งกิโลนะครับต่อต้นที่เป็นตายหนึ่งพวกนี้
โอเค
หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนหนักแหละบางท่านอาจจะบอกโอ้เอาของพ่อหมอ2โลได้บ่ได้ครับบ่เป็นหยังแต่อย่าลดถ้าเกิดว่ามื้อนี้นี่ผม
ยางเฮ็ดขายหน้าบอกเพิ่นว่าบ่ออกเบิ่งที่ข้างหลังไหลติดๆอยู่
โทรไปบอกว่ามันบอกไม่เป็นไงมันก็ออกอยู่ เห็นแล้วถ้าเกิดว่า100คะแนนไหนจะคะแนนพอ
ก็สิเต็มร้อยแล้วเนาะ
ขอโทษคือให้หลายแต่
มันก็
พยายามจะเฮ็ดให้มันออก
เออ แม่ให้ 80 บ่ให้ 100 <laughs> ผู้กรีดให้ 100 ผู้หว่านติ ผู้หว่านให้ 80 ว่าซั่น รออีก 20 เสียมาใส่อีก เนาะแม่เนาะ
จ้ะ อีก นะครับ 20 จะมาใส่อีก มันสิดีกว่าเก่าบ่เนี่ยนะ
เออ เกษตรกรท่านไหนมีปัญหาสั่งสินค้าไปใช้แล้ว บอกว่าบ่เห็นผล ฟ้าวทักเข้าไปในเพจนะครับ เฟซบุ๊ก ยูทูบ พิมพ์เข้าไปเลยว่าคำพ่อหมอเกษตร เราบอกว่ามันบ่ได้ผลเด้อ มาเบิ่งให้แน่ พ่อหมอจะฟ้าวไปทันทีครับ ททท ว่าซั่น ทำทันทีนะครับ เฮ็ดทันทีเลย บ่ให้ท่านะครับ ตัวนี้เนาะแม่เนาะ มื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับ ผู้ใดบ่เชื่อว่าผมมายืนอยู่แปลงนี้จริง ให้โทรถามได้ที่เบอร์หยังครับ
0981750539 จ้ะ
อย่าลืมนะ โทรมาถามแม่เพิ่นได้ มื้อนี้เฮาทั้งสามคนก็สิกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ